มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นกุงเนาะพี่น้อง สวนต้นกุง มีแต่ต้นกุงแถวนี้บาดนี้ อุดูดอาลาด มีต้นงามๆ เนาะ มีแต่ต้นกุงพี่น้อง พุ้นเข้าไปทางใน ไม้กุงเนาะ โอ้ ซากรากซีกลีกอยู่ บ่แม่นป่าบิ๊ก บ่แม่นเด้อพี่น้อง เป็นต้นกุงอันนี้ โอ้ ความสูงกำลังงาม ต้นกุงเบิด หลายขนาดพี่น้อง แม่นเบิดอันนั้น ใหญ่ขนาด พี่ หลายขนาดทางพี่พี่น้อง มีแต่ต้นกุง ป่ากุงว่าซั่นซะ บ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อ มาเห็นอยู่นี่เนาะ หลายขนาด ต้นกุงกำลังสูงงามขนาด ซ่อมเพิ่นซ่อมไว้บ่หรือใด ต้นซื่ออุดูดอาลาดอยู่พี่น้อง มีแต่ต้นกุงอยู่นี่ โอ้ย จากเคยเบิ่งไม้แดงเนาะ ไม้ขะยูง บาดนี้สวนกุง มีแต่ต้นกุงพี่น้อง เต็มที่ หลายขนาด โอ้ย สูง โอ้ย มีแต่ไม้กุงพี่น้อง หลายขนาด งาม มีแต่ต้นซื่อๆ ได้ล่ะ มีแต่ต้นซื่อๆ เป็นไม้กุงเบิดเนาะ กระดอกว่างาม มีหม่องเดียวนะ หลายไม้กุง ซากรากซีกลีกอยู่พุ้น สูง ต้นกุงเนาะ มาเบิ่งกัน มีแต่ต้นกุงเลย อยู่นาเนาะ เป็นดินทราย มันมักเกิด ต้นกุงเนาะ ต้นใหญ่แน่ล่ะนี่ โอ้ย โอ้ย ต้นนั้นก็แม่น มีแต่ต้นกุงพี่น้องแถวนี้ โอ้ย แม่นเบิด ขายหญ้าอยู่เลย บ่เคยพ้อเคยเห็น <laughs> ต้นกุงหลายพี่น้อง ต้นกุง นี่ก็แม่นคือกัน โอ้ ไม้กุงหลายกว่าหมู่เลยนี่ สูงเลย ขนาดเลยเนาะ ต้นกุง ต้นกุง แม่นเบิดเนาะหมู่นี่ ดอนมันว่าซั่นซะ อันนี้ก็แม่น โอ้ แม่นเบิด นี่ก็แม่น อันนั้นก็แม่นอีก โอ้ แต่ป่ากุงพี่น้อง โอ้ โอ้ ต้นกุงเบิด โอ้ ธรรมดาเนาะพี่น้อง <laughs> ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ ต้นกุงหลาย คลิปต้นกุง